เสริมกำลังเรี่ยวแรงเขาให้เขามีความอดทนให้มีความชื่นชมยินดีในเหตุการณ์ในสถานการณ์ที่เลวร้ายนั้นให้มีความหวังใจใหม่มีชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่อยากทำบาปพี่น้องครับชีวิตเขาจะเริ่มมีสง่าราศีมีความดีงามเกิดขึ้นนี่แหละเป็นลักษณะของการเข้าสู่พระสิริเข้าสู่ส่วนร่วมพระสิริของพระเจ้า
อาเมน
และพระสิรินี่เองที่เป็นร่มปกคลุมชีวิตของเขา พี่น้องครับ เมื่อเมื่อเข้าพระส่วนในพระสิริของพระเจ้าแล้วสอง ประการสองจะเกิดความชื่นชมยินดีในท่ามกลางความทุกข์ยาก
อาเมน
ไม่มีใครหรอกครับ ที่อยู่ในความทุกข์ยากแล้วจะเกิดความชื่นชมยินดีได้นอกจากคริสเตียนเห็นไหมครับ
อาเมน
นอกจากคริสเตียนเท่านั้น